ผู้ชมครับเดี๋ยวดูทางพื้นที่กาสิโนนะครับที่สุรินทร์หน่อยนะครับ มีปฏิบัติการทางทหารของกองทัพอากาศนะฮะเราใช้เครื่องบิน F16 แล้วก็กริพเพน 2 ลำนะครับ โจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดเข้าเป้าหมายบ่อนคาสิโนแล้วก็ฐานของสแกมเมอร์ในพื้นที่โอสเมด ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับพื้นที่ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ของไทยครับ
ឆេះកាស៊ីណូលឹមហេងឆេះខាងកាស៊ីណូលឹមហេងបាទ
นี่เป็นคลิปที่เพจ Army Military Force นะครับโพสต์เอาไว้นะครับพร้อมกับระบุว่าเวลา 11 นาฬิกาวันนี้นะฮะ เครื่องบินรบ F16 แล้วก็ Gripen
ឆេះ កាស៊ីណូលឹមហេង
จำนวน 2 ลำของกองทัพอากาศไทย
ឆេះខាង កាស៊ីណូលឹមហេង
ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศโดยทิ้งระเบิดต่อเป้าหมายบ่อนคาสิโน แล้วก็ฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชาอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นการทิ้งระเบิดลงไปในพื้นที่เป้าหมายที่โอสเมดนะฮะตรงข้ามกับช่องจอมจังหวัดสุรินทร์ เป้าหมายดังกล่าวกองทัพกัมพูชาใช้เป็นสถานที่ปฏิบัติการทางทหาร สำหรับปล่อยโดรนพลีชีพ มาโจมตีฝั่งประเทศไทยนะครับ
ឆេះ កាស៊ីណូ លឹមហេង
แล้วก็เป็นสถานที่ซุกซ่อนอาวุธหนัก
ឆេះខាង កាស៊ីណូ លឹមហេង បាទ
และรถยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 ด้วย ก็เหมือนเดิม นอกจากปราสาทต่างๆแล้วกัมพูชาก็เอาพื้นที่ที่เป็นอาคารคาสิโนนี่แหละ
ครับ
เอามาทำเป็นฐานทหารซ่องสุมอาวุธ มีอีกคลิปหนึ่งนะฮะ คลิปนี้เนี่ย
ឆេះ កាស៊ីណូលឹមហេង
กริพเพนครับ
ឆេះខាង កាស៊ីណូ លឹមហេង បាទ
ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศต่อเป้าหมายคาสิโนในเขตโอสเมดกัมพูชา ฝั่งตรงข้ามช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นั่นมองเห็นไปทางนั้นเห็นไหมฮะกลุ่มควัน
S16 មកបាញ់ នៅ សកាត់អូ ស្មាច់យើង បានមកបាញ់ដាក់ពីរគ្រាប់
นี่ครับ
ពីរគ្រាប់
ซึ่งกองทัพกัมพูชาใช้สถานที่นี้นะฮะปล่อยโดรนพลีชีพ มาโจมตีฝั่งไทย ซุกซ่อนรถยิงจรวดหลายลำกล้อง BM-21 สะสมกำลังพล
S16 មកបាញ់នៅសកាត់អូស្មាច់យើងនេះបានមកបាញ់ដាក់នេះ S16 មកបាញ់នៅសកាត់អូស្មាច់យើងនេះបានមកបាញ់ដាក់ពីរគ្រាប់ពីរគ្រាប់នេះណាពីរគ្រាប់
มีอีกคลิปหนึ่งครับทหารกัมพูชาอันนี้ฝั่งทหารกัมพูชาเขาถ่ายคลิปนะฮะแล้วก็ โพสต์เอาไว้เหมือนกับเป็นการ รีวิวฐานของตัวเอง หลังจากถูกเครื่องบินรบ F16 ของไทยปฏิบัติการโจมตีทางอากาศ ทำให้เห็นได้เลยว่าไม่เหลือชิ้นดี
อืม
ฐานทหารถูกไฟไหม้กระจุยกระจายพังหมด
អស់ហើយមេ
บ้าน
ទឹកទាំងអស់នេះឯងនេះ
เมื่อกี้นี้ก็เหลือแต่ซาก
ទឹកឆ្នាំងបានជូន
แล้วก็เห็นว่านี่ฮะ คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยทหารกัมพูชาเนี่ยที่กลับเข้ามาเนี่ย
ខ្ញុំមកទុក
คงกลับเข้ามาเก็บข้าวเก็บของที่หลงเหลืออยู่ฮะ
មិនសល់ នេះ
เพราะว่าฐานถูกทำลายแล้ว
អស់ហើយម៉ូតូឲ្យឆេះអស់លីងឆេះអស់ហើយបងប្អូនអើយឆេះតិចឆេះអង្គឆេះអីជូនបានពាក់កណ្ដាលហើយឥឡូវឆេះអស់ហើយតិចអស់ហើយនេះមួយដើរខ្ទេចម៉ូតូឆេះអស់ឆេះអស់ហើយមេអើយមេឆេះខ្ទេចទាំងអស់នេះឯងនេះខ្ទេចឆ្នាំងបានជូនទឹកបានខ្លះខ្ទេចអស់ឡានខ្ញុំមកទុកក៏មិនសល់ទេខ្ទេចអស់ហើយនេះអស់ហើយម៉ូតូឲ្យឆេះអស់លីងអូម៉ូតូខ្ញុំមកកំសត់ឆេះអស់ហើយឆេះអស់លីងនេះពួកខ្ញុំនៅភូមិនៅកន្លែងនេះឆេះអស់ហើយបងប្អូនខ្ទេចអស់លីង
นอกจากนี้นะฮะเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ 10 นาฬิกา
ឆេះអី
ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่
ជូនបាន ស្ដាងឥឡូវឆេះអស់ហើយ
1รายงานเพิ่มเติมนะฮะ
តិចអស់ហើយនេះ
เกี่ยวกับปฏิบัติการของกองกำลังบุรพาและกองทัพอากาศไทยนะฮะ
តិចម៉ូតូ ឆេះអស់
ร่วมกันปฏิบัติการทางอากาศ
ឆេះអស់ហើយមេអើយមេឆេះ
F16 โจมตีเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชา
តិច អស់នេះ ឆ្នាំងបាន ជូនទឹក បានខ្លះ
1 ที่ ตรงนี้คือพื้นที่ชายแดนตรงข้ามบ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว
ឡានខ្ញុំ មកទុកក៏ មិនសល់ទេតិច
แสดงว่าวันนี้กริพเพนแล้วก็ F16 ของเราเนี่ย
អស់ហើយម៉ូតូឲ្យឆេះអស់ លីង
ไปทั้งฝั่งอีสานและตะวันออกเลยนะคิง
ครับ
ใช่ไหม
អូម៉ូតូខ្ញុំមក កំសត់ឆេះ
ทั้งสระแก้วแล้วก็พื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาทางฝั่งอีสานทางฝั่งทัพภาค2เพจ Army Military Force เดี๋ยวไปดูอีกคลิปนะฮะโพสต์คลิป ที่บอกว่าเป็นทหารกัมพูชาใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ยิงขึ้นไปบนฟ้า เอาหวังจะยิง F16 ของไทย
อืม
ในคลิปนี้เนี่ย ที่เห็นเนี่ยนะฮะ Army Military Force ที่โพสต์เอาไว้ บอกทหารกัมพูชาเนี่ย อ้างว่ากำลังใช้อะไรรู้ไหม
อะไรฮะ
บอกกำลังใช้ระบบป้องกันภัยทางอากาศประทับบ่า
อืม
ประทับบ่าแล้วก็ยิงต่อสู้กับเครื่องบินรบ F16 ของไทย อยู่ที่แนวหน้าในฝั่งจังหวัดอุดรมีชัยของกัมพูชา บอกจะมายิง F16 ของเรา แต่โดนเราจัดการซะสิ้นซากไปหลายที่
ครับ
ที่เป็นพื้นที่ทางทหารซ่องสุมกำลังของเขานะ
ปฏิบัติการทางอากาศโดย F16 และกริพเพนนะฮะในขณะที่ปฏิบัติการทางกองทัพเรือเองก็ช่วยสนับสนุนเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าภัยคุกคามความมั่นคงของไทยเนี่ยไม่ได้มีแค่บริเวณพื้นที่โซนอีสานใต้บ้านเราหรือว่าโซนจังหวัดสระแก้วภาคตะวันออกจันทบุรีเองก็ต้องติดตามตราดเองก็ต้องเฝ้าระวังครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ตราดเองสถานการณ์ก็มีหลายคนได้ข้อความแม่ของรุ่นน้องเขาบอกว่าขณะเขาอยู่ตัวเมืองนะพี่อุ๋ยเขายังได้ข้อความแจ้งเตือนเลยว่าคนที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้จะต้องระมัดระวังหรืออพยพไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยดังนั้นตราดเป็นอีกหนึ่งจุดครับภารกิจกองทัพเรือครับส่งเรือหลวงเทพาเมื่อวานนี้หลังออกปฏิบัติการสนับสนุนภารกิจนาวิกโยธินและยิงด้วยปืนใหญ่เรือสนับสนุนกำลังทางบกยึดพื้นที่บ้านสามหลังที่บ้านหนองรีฝ่ายไทยทำลายฐานที่มั่นกัมพูชาไปแล้ว 80% นะครับ กำลังจากนาวิกโยธินเผาทำลายบ้านสามหลังได้รวมไปถึงตัวบังเกอร์ที่คาดว่าจะใช้เป็นการ เก็บอาวุธยุทโธปกรณ์และก็เครื่องกระสุนต่างๆก็ถูกทำลายไปแล้วแต่กัมพูชาก็ขุดบังเกอร์และขุดคูเลตเป็นที่หลบกำบังก่อนจะใช้ปืนใหญ่เนี่ยตอบโต้ทำให้ยังไม่สามารถเข้ายึดพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จนะฮะก็คือพื้นที่นี้เป็นอธิปไตยไทยนะกัมพูชาลุกล้ำเข้ามาไอ้เรื่องบ้านสามหลังที่เคยเล่าไปแล้วนะฮะเราก็มีการเตือนผลักดันขับไล่ ก็ไม่ไปแล้วก็แถมยังลุกล้ำมาขุดคูเลตอะไรต่างๆอีกเนี่ยเรือหลวงเทพานะครับเข้าพื้นที่ปฏิบัติการทันทีในการดำเนินการตรวจการและก็ลาดตระเวนตลอดวันตลอดคืนคือทั้ง 24 ชั่วโมงกำลังพลทุกนายก็ถูกยกระดับให้สู่สภาวะพร้อมรบอาวุธประจำเรือทุกชนิดเตรียมพร้อมเต็มกำลังพร้อมใช้งานตลอดเวลาเพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์นะฮะ นอกจากนี้ก็มีคลิปทหารนาวิกโยธิน ที่ ขับรถไปบนถนนก่อนจะยิงจรวดต่อสู้รถถัง ไปใส่อาคารคาสิโนที่อยู่ข้างหน้าในพื้นที่ธมอดาที่จังหวัดโพธิสัตว์ของเขมร ลูกจรวดเนี่ยพุ่งตรงใส่อาคารทันทีนะครับก่อนนาวิกโยธินเนี่ยจะขับรถออกมาเพื่อไม่ให้ตกเป็นเป้านิ่งในฝั่งของศัตรู แล้วก็ยังมีคลิปอีกมุมครับที่จะเห็นว่านาวิกโยธินพยายามยิงถล่มอาคารคาสิโนกระสุนเนี่ยเข้าที่บริเวณหน้าต่างเต็มๆนะฮะ ควันพวยพุ่งขึ้นมา สาเหตุต้องยิงถล่มจุดนี้เพราะต้องการทำลายระบบควบคุมโดรนและระบบต่อต้านโดรน และก็พบว่าเป็นฐานยิงอาวุธหนักบริเวณโดยรอบอาคารคาสิโนครับถือเป็นภัยคุกคามต่อกำลังทหารฝั่งไทย จุดนี้อยู่ตรงข้ามหมู่บ้านท่าเส้นชายแดนจังหวัดตราดของไทยนะครับและก็ยังพบว่าคาสิโนแห่งนี้บางส่วนล้ำเข้ามาในดินแดนของไทยอีกด้วย เราพบว่าตึกนี้อยู่ใกล้กับตึกเดิมที่เคยทำลายระบบต่อต้านโดรนหรือว่า jammers อุปกรณ์รบกวนสัญญาณและก็ที่ตั้งอาวุธหนักไปเมื่อวันที่ 9 ธันวาที่ผ่านมาไม่ถึง 50 เมตรฮะ ระยะห่าง รวมถึงยังมีปฏิบัติการนาวิกโยธินที่ยิงเครื่องยิงลูกระเบิดถล่มฐานสแกมเมอร์ที่ธมอดาจังหวัดโพธิสัตว์นะครับ อยู่ในหมู่บ้านหรูครับนอกจากจะเป็นฐานสแกมเมอร์แล้วก็พบว่าเป็นการซ่องสุมกำลังและก็สะสมอาวุธอีกด้วย มีคนเขมรที่อยู่ในฐานสแกมเมอร์เนี่ยเดินสำรวจความเสียหายก็จะเห็นว่า บ้านหลายหลังถูกทำเป็นฐานปฏิบัติการสแกมเมอร์โดนกระสุนปืนใหญ่ทำลายเหลือแต่ซากเศษปูนเศษกระเบื้องก็ตกแตกกระจายเต็มพื้นไปหมดนะฮะมีทั้งภาพมุมไกลที่เห็นควันพวยพุ่งแล้วก็จะมีคลิปที่เขาไปเดินถ่ายสำรวจแบบนี้ในหมู่บ้านดูสิฮะหลังคาหลังนั้นหายไปแล้ว ขณะเดียวกันกองทัพเรือประกาศเตือนชาวกัมพูชาที่อยู่ใกล้เคียงสะพานใจจุมเนี้ยบ้านธมอดา ที่จังหวัดโพธิสัตว์นะครับ ขอให้อพยพออกจากพื้นที่รัศมี 1.5 กิโลเมตรเพราะไทยจะต้องระเบิดสะพานเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงอาวุธทหารกัมพูชา สะพานดังกล่าวครับอยู่บนถนนสาย NR 55 ของเขมรเป็นถนนข้ามแม่น้ำของกัมพูชาและห่างจากชายแดนตราดประมาณ 4-5 กิโลเมตรเท่านั้น
อืม
และทหารกัมพูชาใช้สะพานแห่งนี้ในการลำเลียงอาวุธภาพจำลองด้านซ้ายฮะ
อื
ขนอาวุธยุทโธปกรณ์ข้ามฝั่งมาเพื่อซ่องสุมเติมกำลังเติมเสบียงไม่ให้พร่องและใช้โจมตีประเทศไทยดังนั้นเราจำเป็นต้อง
ม
ตัดช่องทางส่งกำลังบำรุงเมื่อสะพานเป็นตัวเชื่อมก็จำเป็นต้องตัดสะพานทำลายสะพานทหารกัมพูชาจะได้ไม่สามารถส่งเสบียงมาเพื่อจะมาทำลายหรือว่าสร้างความปั่นป่วนให้กับประเทศไทยได้อีก ขณะเดียวกันชาวบ้านที่หมู่บ้านริมชายแดนจังหวัดตราดทยอยอพยพไปบ้างนะฮะอพยพไปอยู่ที่วัดบางส่วนละบางส่วนก็หลบในบังเกอร์ของหมู่บ้านและมีการจัดตั้งโรงครัวชุมชนปรุงอาหารหุงหาทำอาหารทำกับข้าวกินกันเองตลอดวันครับ ฝ่ายปกครองชุดชรบช่วยดูแลความปลอดภัยอย่างใกล้ชิดแล้วชาวบ้านบอกว่าการปะทะในรอบนี้อยากให้ทหารรบให้เด็ดขาดเอาชัยชนะให้คนไทยคนชายแดนจะได้กลับมาใช้ชีวิตแล้วก็ทำมาหากินได้ตามปกตินี่คือเสียงสะท้อนจากคนชายแดน
อืม
คนที่เขาแบกรับความทุกข์ความเดือดร้อนมานานหลายเดือนในช่วงที่ผ่านมาครับ
ครับ